สวัสดีค่ะ ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ วันนี้
อ่านี่สาสามนได้แล้วนะครับ แม่ให้แล้วนะของสามน
ห่อไปเผื่อใครคะเนี่ย
อ๋อให้น้องมนครับ น้องมนกำลังทำอ่าทำคลิปอยู่ ก็เลยดูตรงนู้นโหลดโหลดนาน
อ๋อน้องมน อ๋อ
อันนี้ของไอ้ชุดนี้นี่ของผมนะ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้ของใคร
เดี๋ยวไป
ทำไมได้กันบ่อยจังเลยไม่ยอมเลยเนี่ย
เดี๋ยว ไม่กัปตันยังไม่ได้นะ
เผื่อเผื่อเผื่อ
เพราะว่าของของเขาไม่มี
ไอ้ใช่ ทำไมเขาจำพี่ได้อะ
อ่ะ
พอพี่จะไปเขาบอกอันนี้ให้แล้วอย่าไอ้ใช่อย่าพูด
อ๋อไม่หรอกครับก็จำ
ไปไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนเสื้อมา
อย่าพูดอย่าพูด เขาจำได้เขาจำได้ ไม่ไม่ไม่เขาเห็นหนูแสดงว่าดูดีสะดุดตา
เราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ช่วงนี้อ่าเป็นการทานข้าวกันนะคะ แล้วก็มีให้ทุเรียนนะคะเอ่อแพ็คทุเรียนให้ทานนะคะ
หอมไหม
มาก
โอ้โห
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ อร่อยไหม
อืม
พี่หนิงกินทุเรียนยัง
ไปกินทุเรียนนี่ไงคะ
หนูให้ยายแล้วตะกี้
เมื่อว เมื่อวานไม่เมื่อวานไม่กินไงวันนี้ เช้าเช้าหาของหวานใส่ร่างกาย
หนึ่งเม็ดเท่ากับหนึ่งโลนะพี่
ไม่ไหวแล้วอะขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ต้องเดี๋ยวไปลดกันทำอะไรคะเบาโนะ
ผมมองทุเรียนครับ
อ๋อมองทุเรียน เมื่อวานพี่ก็ให้ไปหมดแล้ววันนี้พี่อยากกิน
เอาก็ได้ตัวเขามาถ่าเอาเนาะ
เอาจะกล้ากินอยู่บ่
ฮะ
จะกล้ากินอยู่บ่
อ่าครับ
เอาหน้านี้
อัน
นุ
เขาเจ้าเอามานะอันนี้เขาเจ้าเอาถิ่มเขาเจ้ากินอันนี้
อ๋อ
ซิมเบิ่งซื่อๆดอก
เมื่อกี้รับรับแล้วรับทุเรียนไปแล้วแต่เอาไปให้ยาย
ไปเอาอีก ไปเอาอีกค่ะ
อืมมันช่างหอมหวาน
มีไหมอะ
เอามากินแบบยั่วๆเลยนะคะพี่
มันเป็นทุเรียนภูเขาไฟนี่อร่อยมาก
ค่ะ ถึงจะเละแต่ก็กินไม่แรงค่ะ
อ่าไม่แรงอร่อยมากมีหน้าสมซื่อ
อร่อยอร่อยนะ
ตอนนี้บ่าวนุได้กินทุเรียนแล้ว
ปีนี้ถูก ปีนี้ราคาไม่ค่อยแพง
เหรอ
โอ้ยกินหมดเบิ่งเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวอ้าวเหรอหลักฐานอยู่ในท้อง
ดูนะมือยังบ่เคยกิน
อ่าน่ะยังติดมืออยู่เลยอ่ะ
อ้าว เอานุอะไรติดตรงนี้เดี๋ยวพี่แกะให้
อ่า
พี่แอนอย่าทำอย่างนั้น พี่แอนต้องอ้าปากแบบนี้แล้วพี่แอน
ฮะ
นี่เลย เออ นั่นแหละ
เลียหมดแล้ว
นูนูสมัยเด็กน้อยนะนี่สมัยสมัยเด็กน้อยกลัวเพื่อนเพื่อนๆกินด้วยเราต้องเลีย
เลียไว้
ไม่อมหูดแล้ว
กับตัน
สิ่งที่บ่าวนุรอคอยตั้งแต่เช้า
ไหนว่าไม่กินทุเรียน
อร่อยไหมลูก
กัปตันเยอะกินได้ไหมวันนั้นที่ที่ที่อะไรนะย่าแอดแอดมินแอดมินเอาเข้าไปให้ที่ที่
ระวังกับตันมาเอา
ที่ แม่อาชีเอาไปให้อ่ะ ที่กกอกอ่ะ อ่า ที่ที่มันก็แพ็คเนาะแล้วพวกเราเป็นไง
พี่พี่หนิงถือดีๆนะ ระวังกัปตันมาแย่งเอานะ
เนี่ยจะแบ่งพี่แอนคนละเม็ดเนี่ย
จะแบ่งพี่แอนคนละเม็ดพี่แอนพี่หนิงจะแบ่งพี่แอนคนละเม็ด
อุตส่าห์มันมันมีสองเม็ดจะแบ่งคนละเม็ดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทนายหลังบ้านทานเลยค่ะ
ได้ไหมคะ
เพราะว่าแอดแอนทานตั้งแต่เช้าแล้ว
มันมีสองเม็ดนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ให้ผมคนเดียวก็ได้
อ๋อ
ขอบคุณท่านเอ่อท่านทนายนะคะ
อ๋อ แม่มาต่อยก็ได้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังไม่ทาน
ทนายหลังบ้านเนาะ ค่ะแอดแอนไปทานตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ทานอยู่ตรง
โอ
อ๋อ
นั้นเลย้
พี่แอนไม่ชวนน้องนุ่งเลยนะคะ
อ่ะ
รักไปกินคน
ไม่
ผมยอมเสียสละ
เดียว
ไม่กิน
ไม่คือไปถ่ายคลิปไงคุณแม่เขาก็เลยให้กิน
อ๋อไปเลาะเห็น
ผมยอมเสียสละกินก็ได้
ใช่ก็เลยไปถ่ายคลิปเมื่อเช้าเขาปอกทุเรียน
อ่ะ คนละครึ่งเม็ด คนละเม็ดนะคะ
เพราะว่าอยู่กับทุเรียนก็อิ่ม
ของดีมีน้อย
ของดีมีน้อยนะคะ พี่หนิงแบกให้ขอบคุณค่ะพี่หนิงขอบคุณค่ะ
อ่ะค่ะคนละเม็ดนะคะ
มาแล้วนะช่วยนะ
อาตมาก็ร่วมด้วยช่วยกันกับลุงพลไป
ขอบคุณค่ะพี่หนิง
เราเติมของหวาน
ฮะ
อุ้ยแม่ลูก อุ้ย
วันนี้อยากให้ได้หลายร้านเลย
อุ้ยแม่
วันนี้วันนี้ไอ้ไอ้ผู้ใหญ่ใจดี FC เราเข้าไปทางวัดได้กี่ล้านแล้ว
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะหลวงปู่
ยังไม่ทราบค่ะ
ไหลไหลเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมว่าไง
ค่ะ
มันมันจะเด้งเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
ก็กำลังบอกเรื่อยๆครับ กำลังบอกผ่านคลิปไปเรื่อยๆครับผมบอกครับนี่กำลังลงคลิปครับผมเพราะอันนี้ต้อง
บอกบอก อัปเดตจาก
อันนี้ต้องให้ต้องให้เพื่อนไปอัปเดตไปอัพเสมอ
อัปเดต
อืม
ต้องให้ทางกรรมการวัด
ย่าเดี๋ยวหนูเก็บเอง
ครับที่ที่เพื่อนมีบัญชีนะครับ
สาธุนะคะสาธุค่ะอ่านะคะนายหลังบ้านก็เนี่ยนี้ก็ทานทุเรียนแล้วนะคะ
เอากินทุเรียนด้วยเหรอครับ
กินแล้วค่ะ
อ้าว พูดอย่างนี้ได้ไงน้องพี่หนิง
ไม่ยังก็รู้ ไม่ยังก็
ว่าขอทำเรากินทุเรียนก่อนบ่
กินทุเรียนด้วยเหรอ
กินค่ะ
ทุกคน อันนี้พี่หนิงแบ่งนะคะ หลังบ้านทนายแบ่งคนละเม็ด
หน้าตาคล้ายกัน
คนละเม็ด
เดี๋ยวกัปตันรอนะ
หลงนะนี่
คนมาต่อยบอกเราหน้าตาคล้ายกัน
หน้าตาคล้ายกัน
พี่หนิงขาว
น่าต้องปีนภูเขาไฟ
อ้าวทำไมอ่ะ ยังยังไม่ได้กินเลย
อย่างนี้ยาก
เอ้า ยังไม่ได้กินอีก
แต่ว่ามีแต่ทุเรียนเต็มนะ
แซ่บค่ะ
อ๋อเหรียญพลอย
อุ๊ย วันนี้มาชุดสี สีสีน้ำเงิน เมื่อวานสีชมพู
สมอนโอ้โห วันนี้มาชุดสี
สีสวยเตรียมพร้อมหรือยังคะวันนี้
อ๋อเหรออาจัดหนักมากเลยเหรอเมื่อวาน
เมื่อวานจัดหนักค่ะย่า เมื่อวาน เมื่อวานยายจัดหนัก
ยายสมอนเอลเคสไหมเมื่อคืนน่ะอุ้ยเห็นยายสมอนเต้นอุ้ย
พอนอนเสร็จเต้น
หนูเม้นเข้ามาในช่องพี่เสืออยู่เพราะว่ามีช่องพี่เสือไลฟ์ใช่ป่ะเมื่อคืน โอ้เต้นอย่างมัน
ภาพบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งทานข้าวกันนะคะ ต้นผ้าป่านะคะ มีหลาย ๆ ต้น เสร็จจากนี้แล้วเราก็จะไปอ่าแห่ผ้าป่าเนาะแล้วก็จะมีการทอดนะคะ ทอดผ้าป่ากันวันนี้นะคะ ไปแห่ต้นเงิน เรามาดูนะคะ อันนี้เพิ่นเพิ่งลงมาจากข้างบนนะคะ มาทานข้าว คนสวยนะคะ คนสวยจะไปไหนคะเนี่ย
แต่งอะไรนะแต่งหน้าสามชั่วโมงใช้งานแค่สิบนาทีคือบาทกันละพึกค่ะ
ไป คนสวยจะไปเป็นนางฟ้านะคะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่เข้าเฟรมอ่ะ โอเค
นี่
ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ สวยค่ะ
เทพธิดามาเลย
เขาเป็นนางฟ้าดูสิดูดูดูเขาเป็นนางฟ้านะคะลุง
ใช่ ชื่อเล่นชื่อฟ้าชื่อจริงชื่อนางฟ้า
เออ
เดี๋ยวเอาดาราด้วย ไหนลงมา
ดารา
มามามาเดี๋ยวเอาเอาดาราเขาด้วยมา
ฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะขอลงไว้แค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ